ทุกคนครับ ผมบอกเลยวันนี้ผมมาเจอเมนูโคตรพิเศษโคตรอร่อยมากเพิ่งเคยกินครั้งแรกในชีวิตจริงๆอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตจริงๆแล้วก็ผมเชื่อเลยว่าในปัตตานีหรือในสามจังหวัดไม่มีนอกจากกรุงเทพเท่านั้นและเป็นเมนูอาหรับนะครับนี่เลยชื่อว่าพาสต้าบาชาเมล นะครับโอเคในรูปแบบมันอาจจะไม่สวยงามหน่อยเพราะหนึ่งผมกินไปแล้วพอผมกินเสร็จปุ๊บผมเอาตรงๆอดใจว่าจะรีวิวไม่ไหวผมอยากจะมาบอกให้ทุกคนทราบว่าที่นี่ในปัตตานีมีแล้วตอนนี้ ที่ร้าน Made in Makkah ใกล้กับร้านรายอมัสยิดรายอฟาโตนีนะครับนี่เลย ผมบอกนะเดี๋ยวผมจะกินให้ทุกคนดูจริงๆมันต้องกินกับมือนะแต่ว่าพอเราจับปุ๊บ texture มันจะละลายแบบละลายในมือเลยนะนี่แค่ยังไม่กินยังละลายในมือถ้ากินก็ละลายในปากเลยทุกคน <laughs> นี่เดี๋ยวเดี๋ยวบิสมิลลาห์ผมขอจับกับมือแล้วกันนะทุกคนนะจริงๆอ่ะถ้าถ้าคือหนึ่งถ้าเราจับกับมือมันจะได้ feel อ่า มันจะได้ feel
رسول الله سنة رسول الله.
อ่าสุนันสุลลอฮ์บิสมิลลาห์นะครับแล้วมันชื่อว่าพาสพาสต้าบาชาเมลนี่ทุกคนคือหนึ่งมันมีพาสต้ามันมีนมมันมีอะไรวะอีกไม่รู้เยอะแยะหมดเลยแต่ที่รู้คือว่าโคตรเดี๋ยวเดี๋ยวผมกินให้ทุกคนดูนะบิสมิลลาห์เนี่ยของมันอะ อือหือ นุ่มมาก เหมือนไม่ต้องเคี้ยวเลยละลายในปากจริงๆอันนี้ เพิ่งเคยเจอเมนูนี้อาหรับอาหรับแท้ โอ้ สุดจริง เนี่ยข้าวปอซอยังไม่กินเลย <laughs> กินแต่พาสต้าบาชาเมลเนี่ย <laughs> เนี่ย โอ้โหเหมือนเล่นอยู่คลุกอยู่เนี่ยทุกคนลองดูนะเห็นไหมดูความนุ่มดู texture มันนะ ดูลองดูโอ้โหแบบ ไม่รู้ใส่อะไรบ้างแต่ว่ามีพาสต้าแน่นอนมีนมมันนุ่มกว่าเค้กอ่ะทุกคนมันนิ่มมันนุ่มมันโคตรละลายเลย อือหือ อืมนะ สุด ถ้าอยากกินทุกคนนะแนะนำมาที่ร้านนี้เลย ใกล้กับมัสยิดรายอฟาตอนี ตรงมามัสยิดรายอปุ๊บเห็นป้ายไม่เห็นป้ายเห็นหน้ามัสยิดปุ๊บเลี้ยวซ้ายมาเลยเห็นนะครับ ร้าน ที่มีอยู่นะครับทุกคน
أكو
แค่นี้แหละอันนี้โคตรอร่อยจริงพูดจริงๆ
طماط طماط
อือหือ
قليل.
โคตรนุ่ม